สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาชมไก่พันธุ์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เป็นไก่พันธุ์บราม่านะครับ เขาบอกว่าตัวใหญ่เท่ากับเด็กเลยนะครับ ไก่พันธุ์บราม่าเนี่ยตัวใหญ่มากมีตัวผู้ตัวนี้นะครับเขาอยู่ในกรงแต่ว่าเขาอยากออกมาข้างนอกเจ้าของร้านเขาก็เลยเอาไก่ออกมาจากกรงนะครับ พอออกมาได้เขาก็จะเดินมาเขาบอกว่าก็อยากมาหาเมียเขาว่างั้นนะครับ มาหาไก่ตัวเมียเขาก็เดินมาที่ตรงที่คอกที่เขากั้นเป็นคอกไก่นะครับ เขาก็จะมาอยู่ตรงบริเวณนี้ เขาไม่ได้กลัวคนนะครับ เขาก็เดินสามารถที่จะเดินจับอุ้มได้นะครับนี่ครับ ไก่บราม่านะครับ เป็นไก่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับ เวลาเขาตัวโตแล้วจะตัวเท่าๆกับเด็กเด็กโตนี่นะครับ แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าใหญ่ขนาดไหนนะครับ แต่ว่าเป็นไก่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้สวัสดีนะครับ